11 11 สายเขียว นะโม หรือว่าสายเหลืองบวก11 บาทตามช่วงเวลา
7:30ไม่มีงานสักตัว Robinhood
มาดูว่า ค่ายไหนจะรักคนขับมากกว่ากัน แล้วคุณล่ะ จะเลือกสายไหน ส่วนผมเหรอ สายซอยหี สวัสดีครับผมเจษนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เจ็ทเด็กส่งแกงนะครับ วันนี้วันที่ 11.11 นะครับ ก็หลากหลายค่ายนะ ก็มีโปรโมชั่นดึงดูดทั้งลูกค้าและก็คนขับนะครับ เป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ ตัวผมเองวิ่งอยู่ 2 ค่ายนะครับ ก็คือ LINE MAN กับ Robinhood นะ ก็เลยพูดถึงเอา 11.11 ของ 2 ค่ายนี้เป็นหลักนะครับ ผมไป test มาแล้ว อยู่บางบัวทองนะครับ บางใหญ่ บางคูวัด เอ๊ะกดไม่ทัน เชื่อป่ะกูอ่ะ กด LINE MAN ได้แบบ easy มากๆอ่ะ กด Robinhood กดไม่ทันยอมแล้วไม่เอาแล้ว กูวิ่ง LINE MAN ได้เนี่ยตอนเนี้ยตอนที่ถ่ายอยู่นะ ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ วิ่ง LINE MAN ได้500กว่าบาทแล้ว กด Robinhood ไม่ได้สักตัวเลย 11.11 จริงๆ ไอ้สัส11 มม.เย็ดเป็ด ระหว่าง 10 โมงจนถึงบ่ายโมงนะครับหนึ่งช่วงเวลานะ แล้วก็ช่วงเวลาที่2นะครับ จะเป็น 5 โมงครึ่งนะ จนถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าคิดว่าตัวเอง power over power มากๆ ก็ กดเลย Robinhood ส่วนแถวบ้านผมก็ยอมครับ ลองแล้ววันนี้ไอสัตว์ดูตามคลิปที่วิ่งมาได้เลย กดไม่ทันจริงว่ะ โหยอม ไม่เป็นไร ก็ยังมี LINE MAN อยู่นะครับ ในส่วนของค่ายเขียวนะ ค่ายสายเขียวที่เราวิ่งกันประจำนะครับ วันนี้ก็มีนะครับโบนัสค่าส่งพิเศษสูงสุดที่ 45 บาท สุดยอดเลย จะเป็นโซนในเมืองนะครับ แล้วก็มีเวลาแค่11 โมงถึงบ่ายโมงนะครับ บวกอาจจะเป็นบวกตัวละ 30 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมอยู่ชานเมืองไอ้เหี้ยกูเข้าใจหัวอกคนต่างจังหวัดเลย ว่างานไม่บวกเนี่ย เป็นยังไง โอ้โหโคตรเศร้าเอาที่1นะครับ บวก 30 บาทต่องานนะ ก็จะเป็นโซนอย่าง พวกเซ็นทรัลปิ่นเกล้าไอคอนสยามใครที่วิ่งในพื้นที่เหล่านี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับโหหวานเจี๊ยบเลยมั้งเนี่ยสงสัย ออเดอร์ไม่มีล้นแล้วมั้งใช่อัปเดตใหม่นะครับ ตามคำเรียกร้องใครเรียกร้องก็ไม่รู้ มีการให้ทิปเป็น wallet นะครับ จากการสั่งของจากการสั่งออเดอร์ของลูกค้านะ ก็จะมีระบุเลยนะครับ ในหน้าแอปของคนขับนะครับปิ้งทิปวันนี้ โอ้โหยัดแค่ต่อไปเนี้ยไม่มีแล้วครับ การขิงยอดเป็นการขิงทิปยัดแค่ขิงทิปวันนี้ไปวิ่งกันจริงๆสัก20 ตัว 10-20 ตัวนะครับ ว่าวันนี้ได้ทิปไหม และเป็นไง จะ ดีไหมหรือยังไงอะไร 11 11 วันนี้ วิ่งค่ายไหนได้ดีสุดนะครับสำหรับตัวผมนะ แต่สำหรับเพื่อนๆใครที่วิ่งค่ายไหนอยู่ แล้วก็คิดว่าดีหรือไม่ดียังไงก็ลองคอมเมนต์มาฝากบอกกันนะครับ ไป เพื่อไม่ให้การเสียเวลา intro เยอะชิบหาย ไปลุยดีกว่า นี่ไอสัตว์ เมื่อก่อนกูก็ว่าแล้วไอสัตว์ร้อนชิบหายแม่งขี่รถกันได้ไงกูลองซื้อมาลองแดกแม่งไอสัตว์ กูรู้เลยไอ้เหี้ยพลังสายเขียวไอ้เหี้ยที่เมียกูเห็นนะเรียบร้อยไอสัตว์เป็นเรื่อง ห้ามแดกใบกระท่อม ไปวันนี้ 11 11 ลุยกัน
Easy ไอสัตว์ โคตร easy กูจะบอกให้ กูอ่านชื่อร้านยังกดทันเลยไอ้เหี้ยพวกมึงกดไม่ทันได้ไงวะ แปลกใจว่ะไอ้เหี้ย รู้เพราะอะไรรู้ปะทำไมกูถึงกดทันกูเก่งไอ้สัตว์
ตัวแรกก็2 โลกว่าเลยเหี้ยงานใกล้ๆก็ไม่เหลือให้กูกดหรอกโอ้โหแต่ละตัว ตัวแรกยังไม่ได้ทิปนะครับตัวนี้สำหรับวันนี้มาดูระบบทิปกัน
เหี้ยกดง่ายชิบหาย9 โมงได้3ตัวเลยเหี้ยออกตัวแรก8 โมงครึ่งก็สิ่งที่จะเน้นย้ำในหลายรอบนะก็คือเป็นพวกงานคนละครึ่งอะตอนนี้มันปรับเวลาเป็น7 นาทีแล้วนะ คือมึงกดงานได้มึงรอสัก7 นาทีมึงค่อยออกไป จริงๆรำสัก15 นาทีกำลังดีนะ นะโม ไอสัตว์ไม่ดีดให้มันรู้ไปเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนกูแหนอีกกู นิ้วซิ่งไปหน่อยไอ้เหี้ย
เฮ้ย5 ตัวแล้วนะไหนระบบทิปมึงกูไม่เห็นได้ทิปสักบาทเลย5 ตัวแล้วเนี่ย
บางรักพัฒนาเยื้องๆกับบางคูวัด แล้วก็ เสาธงหินนะครับ ตอนนี้ 11:30 นนะครับ ดูงานนะเดี๋ยวผมจะกอให้ดู 11:30 นไม่มีงานสักตัว Robinhood กูก็ไม่รู้จะทำยังไงกับ พื้นที่นี้เหมือนกันว่ะ ผ่านไป5 นาทีแล้วไม่มีงานสักตัว What the fuck กูไม่กดไลน์แมนแล้วไอ้สัตว์
ไม่เคยขับรถส่งเข้าคลังสินค้ามาก่อนเลย สุดยอดเจ็ดแค่ยังงงเลยไม่เคยมาเนี่ยพวกคนพื้นที่จะรู้เจ็ดแค่ นี่แหละไอ้เหี้ยถึงไม่ค่อยแบบว่าวิ่งออกหลุดออกนอกโซน วิ่งในโซนมันจะแบบว่าไวนี่อะไรมันควรจะติดต่อได้ ครึ่งชั่วโมงครับตัวนี้เจ็ดแค่ ให้เขาได้ยอดกลับบ้านก่อนนะถึงจะกดได้ เหี้ย2 โล 54 บาทโอ้โหราคาแม่งโคตรเวอร์อะ จัดไป ไปรุ่น11 11
ครับตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเย็นนะได้ยอดทั้งหมดตามนี้นะครับ LINE MAN ได้ประมาณ665นะครับส่วน Robinhood ก็ 165 บาทนะได้3ตัวเย็ดแค่กดยากชิบหาย ก็สำหรับ 11 11 นี้นะครับ ตัวผมค่อนข้างที่จะ แย่นะ Robinhood ก็ไม่มีงานนะครับ ส่วน LINE MAN ก็เจอแต่งานหยาบๆนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ 11 11 สำหรับค่าย Shopee หรือค่าย Grab ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ลองคอมเมนต์พิมพ์มาคุยกันนะ เรื่องทิปก็วันนี้ไม่ได้เลยสักทิปสักแดงเดียวนะ ไม่มียินดีด้วยคนได้ทิปเป็น wallet โอ้โหโคตรเศร้าเลย 20 กว่าตัวนะครับ ไม่ได้ทิปเลยวันนี้ ตามนั้นยินดีด้วยสำหรับเพื่อนที่ได้ทิปนะ ก็โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ